กลับมาใหม่นะคะขัดข้องนิดนึงค่ะ ก็มาพูดถึงเรื่อง รักแท้ค่ะ รักแท้อยู่ที่ไหน แล้วก็ทำไมถึง เราจึงจำเป็นต้องโหยหาความรัก เราเป็นอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้มีใครบ้างที่ โหยหาความรัก เราเนี่ยโหยหาความรักจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เราอยากให้พ่อแม่รักเรา เราอยากให้ คนรักรักเรา เราอยากให้ลูกค่ะ รักเรา นี่คือความโหยหาที่ เราต้องการ แต่ว่าเราไม่รู้เลยค่ะว่า สิ่งที่เราโหยหานะคะ มันไม่ใช่ ความรักเหล่านี้เลย เราแค่ต้องการความรักเล็กๆน้อยๆยิบย่อยเหล่านี้ค่ะมาเติมให้ที่ในใจของเรา เพื่อให้เป็นเชื้อไฟ ที่มาจุดประกายความรักที่อยู่ภายในของเรา เท่านั้นเองค่ะ เราไม่รู้ค่ะว่าเราโหยหาความรัก ที่อยู่ตรงนี้ แต่เราไปแย่งชิง เราไปวิ่งตามหา จากคนอื่น วันนี้นะคะมาสั้นๆมาเร็วๆเลยนะคะมาบอกว่า จริงๆแล้วน่ะเราเนี่ย ไม่ได้ต้องการ ความรักจากเขานะคะ เราต้องการความรักคือจิตวิญญาณน่ะเขาต้องการความรัก ของเราเองค่ะ เข้ามาอยู่ในใจเราเองนั่นแหละค่ะคือการตามหารักที่แท้จริงของเรานะคะ แล้วจะเห็นได้ว่า เราตามหารักมากี่ปีแล้วคะ บางคนตามหารักมา40 50 60 70ปีบางคนตามหารักไปจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ก็ไม่เจอ เพราะว่าเราไปตามหาผิดที่เราไปตามหาจากคู่รักเราไปตามหาจากลูกเราไปตามหาจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านาย จากครูบาอาจารย์ แต่เราเข้าใจผิด ข้างในเรานะคะเขาโหยหาให้เรา เข้ามาตามหา แล้วนั่นแหละค่ะมันทำให้ถ้าเราวิ่งไปตามหาไม่ถูกต้องเนี่ยตามหายังไงนะคะมันก็ไม่เจอแล้วใจของเราก็จะไม่มีวันสงบนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่เราไปตามหาแล้วเราได้มามันไม่มีค่านะคะไม่ใช่มันมีค่าอยู่ค่ะก็คือมันเหมือนกับเป็นประมาณว่าเรามีไฟอยู่ในใจนะคะเดี๋ยวใครอยากเห็นกวางนะคะวิ่งอยู่ข้างหลังค่ะ นะคะเดี๋ยวน่าจะวิ่งเข้ากล้อง เห็นไหมเอ่ย มีตัวหนึ่งมองการเต็มที่เลยค่ะมองกล้อง Hello I love you I love you. I'm not gonna hurt you. No. I'm not gonna hurt you. ส่งรักให้กวางนะคะ4ตัวค่ะ กวางหนุ่มกวางสาวค่ะ <laughs> ค่ะ ความรักนะคะเอ้ยยังมองเห็นอยู่ข้างหลังนะคะ4ตัว ความรักที่เราได้มาเนี่ย มันก็ไม่ได้สูญเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้เติมเต็มใจเราจริงๆ มันเหมือนกับว่าใจของเรานั้นมีเชื้อไฟอยู่ค่ะ แบบว่านิดนึง spark นิดนึงนะคะ เราก็เลยพยายามไปตามหาความรักจากคนอื่นนะคะ มาเป็นฟืนนะคะ หรือว่าเป็น <laughs> กระดาษเอาไปเผาให้มันลุกขึ้น มากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ค่ะ มัน เราเนี่ยไปตามหาตามหาตามหา แต่ว่า มันเป็นความรักที่ชั่วคราว มันเลยทำให้พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็มอด เหมือนกับว่า เราอยากจะจุดไฟให้มันกองใหญ่ แต่ว่าเราใส่เศษกิ่งไม้เข้าไปน่ะ เดี๋ยวมันก็จะหมด ใส่กระดาษเข้าไป เดี๋ยวมันก็จะหมด แต่ว่าถ้าจะให้มันปะทุแบบลุกเป็นไฟจริงๆอะนะคะ มันก็คือต้องเป็นความรักที่มีต่อตัวเราเองค่ะ มันถึงจะ spark แล้วตรงนั้นล่ะค่ะ พอเราเชื่อมต่อกับรักข้างในที่การบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณตกหลุมรักตัวเองได้เนี่ยโพสต์ เมื่อเช้าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของเมืองไทย ถ้าเมื่อใดที่คุณตกหลุมรัก ตัวเองได้นั่นแหละค่ะ spark ข้างในคือการเข้าถึงจิตวิญญาณ เข้าถึงเนื้อแท้ในระดับหนึ่งของคุณนะคะ ทำให้มันอิ่มมันเต็ม คุณไม่จำเป็นต้องไปโหยหาความรักจากใคร ทีเนี้ยพอไม่มีใครรักคุณ คุณก็อยู่ได้สบายๆ อยู่ได้สบายๆในที่นี้หมายความไม่ได้หมายความว่าฉันอยู่ได้นะ แต่ว่าฉันเจ็บไม่ใช่นะคะ คือมันอยู่แบบมีความสุข เพราะว่า เราไม่ได้ต้องการจากเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเรารักตัวเองเป็นนะคะ มันปฏิเสธไม่ได้ที่จะให้คนข้างๆตัวจะ รักเรา เพราะว่า พลังของเรามันแรงมากนะคะ นี่แหละค่ะคือพลังของความรักตัวเองนะคะ ที่การเน้นมากๆเลย พวกเราก็รู้นะคะว่าการจะพูดแต่เรื่องเดียวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเรื่อง healing ตัวเอง เรื่องรักตัวเอง เพราะว่าจุดตรงนี้ค่ะ มันจะ spark เข้าไปสู่เนื้อแท้ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ มีใครส่งรักไปให้กวาง4ตัวแล้วยังคะตะกี้นะคะ แล้วกวาง4ตัวนี้นะคะมันก็จะอยู่ที่หลังบ้านนะคะเดี๋ยวหันให้ดูนะคะที่ในป่าตรงนี้ค่ะมันจะชอบนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็คือบ้านที่การพักนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้มันก็ไปกินหญ้าอยู่ ที่ตรงโน้นค่ะยังแอบมองอยู่นะคะ <laughs> น้องกวางยังแอบมองอยู่ค่ะว่าเอ๊ะทำอะไร ที่ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟนะคะท้ายๆของสนามกอล์ฟ ทั้ง บริเวณใหญ่มากเลยนะคะบริเวณเขาทั้งลูกเนี้ยค่ะ จะเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็มีบ้านอยู่แซมอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ เอาละค่ะ เก็ตแล้วหรือยังคะว่า สิ่งที่เราตามหาอยู่น่ะ แล้วเราก็บางคนตามหาจนตายก็ไม่เจอนะคะ เพราะอะไรคะตอบหน่อยสิคะว่าเพราะอะไรถ้าใครฟังมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็เข้าใจว่าทำไมเราตามหารัก ไปจนตายแล้วเรา ยังไม่เจอคะ ตอบหน่อยค่ะ คุณสุพนา ที่อยู่ชิคาโกนะคะโอเคไหม ทักมาหน่อยนะคะเป็นห่วงอยู่ค่ะ พี่นัทสวัสดีค่ะคุณกอล์ฟสวัสดีค่ะพี่จิน วันนี้ไม่ค่อยมีใครเม้นนะคะพี่ปุ๊ก <laughs> ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย ตอบให้หน่อยได้ไหมคะว่าทำไม ที่ตามหารักไปจนตาย แล้วจริงๆแล้วเราก็ตามหารักนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วด้วยนะคะไม่ใช่แค่ชาตินี้ เพราะฉะนั้นขอให้รู้เอาไว้นะคะว่า ตอบให้ก็ได้ค่ะเอามีชัดเจนนะคะเพราะเรายังรักตัวเองไม่มากพอ คำตอบก็คือทำไมเราถึงตามหารักนะคะตามหารัก แล้วมันไม่เจอสักทีหนึ่งนะคะรักแท้จริงๆน่ะเพราะว่าเราตามหาผิดที่ <laughs> เราไปตามหาที่ข้างนอกแต่เราไม่ได้ตามหาข้างในกายพี่ยาขับรถอยู่ค่ะโอเคปลอดภัยนะคะ ลักกี้แจ็คสันสวัสดีค่ะ หาตัวเองไม่เจอนั่นแหละเพราะเราตามหาผิดที่ค่ะลักกี้ ก็สวัสดีไปที่อังกฤษด้วยนะคะเยอรมันด้วยแล้วก็มีอเมริกาด้วยแล้วก็ที่ไทยหลายคนเลยนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะฝากเอาไว้นะคะว่าทำไมเราถึงไม่เจอรักแท้ตัวเองสักทีหนึ่ง เพราะเราตามหาผิดที่ค่ะ จริงๆแล้วรักแท้ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จริงๆค่ะ แล้วเมื่อคืนกันก็มีประสบการณ์ที่สุดยอดประสบการณ์หนึ่งเลยนะคะแต่ว่าไม่เล่ามากแล้วกันค่ะเดี๋ยวมันจะหาว่าเวอร์นะคะ <laughs> แต่ว่า <laughs> นี่แหละค่ะการรักตัวเองการอยู่กับตัวเองมันทำให้เราเจอประสบการณ์ที่คนอื่นคิดว่าเวอร์แต่สำหรับเรานั้นมันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้วนะคะอ๋อมีมาจากเดนมาร์กด้วยยินดีค่ะอยู่กันทั่วโลกเลยนะคะ ทั่วโลกที่ไหนๆนะคะก็เราก็ส่งใจถึงกันได้นะคะ กำลังหยิบโทรศัพท์มาดูไลน์เฟซบุ๊กเตือนพอดี แวะดูก่อนค่ะเยี่ยมมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาก่อนค่ะก็วันนี้มาสั้นๆแค่นี้ละค่ะ ตอบแล้วนะคะพี่นาบอกว่าเพราะเราตามหาผิดที่จริงๆพี่นาตามหาที่ใหม่นะคะเอาละค่ะวันนี้การก็ไม่กวนแล้วไปนอนได้เลยนะคะเพราะว่ามา เอ้ยมีเห็นว่าเห็นกวางอยู่ข้างหลังไว้ตัวเล็กๆนะคะ <laughs> นั่นน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> มันชอบมันยืนดูอยู่ เป็นกวางตัวผู้สองตัว กวางหนุ่มนะคะเขายังนิดนิดนึง <laughs> ใครมองเห็นปะคะ ไปซะละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะคืนพรุ่งนี้นะคะ 2 ทุ่มจะ มีแขกรับเชิญนะคะพิเศษมากๆเลยก็คือ น้องปิ่นนะคะจากที่น้องปิ่นเป็นนักเรียนที่เข้ามาหาการเพราะโรคซึมเศร้านะคะเรียกว่าซึมเศร้าแบบที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ น้องปิ่นก็ภาวนาให้เจอใครสักคนหนึ่งที่ช่วยได้ไม่งั้นก็จะไม่อยู่นะคะแล้วก็มาเจอกันนี่แหละแล้ววันนั้นถึงวันนี้นะคะไม่น่าจะถึง ไม่แน่ใจว่าถึง2 ปีแล้วยังนะคะเดี๋ยวรอไทม์ไลน์ของน้องปิ่นนะคะ ตอนนี้น้องปิ่นก็ได้เป็นผู้เยียวยา ทีม รีวายูไทยแลนด์แล้วนะคะแล้วก็จะออกปฏิบัติงานจริง ใน retreat เดือนนี้แหละค่ะนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ อยากรู้นะคะว่าน้องปิ่นเขาหายได้ยังไงนะคะเขา จากบาดแผลที่มันเจ็บยิ่งนักมันหายได้ยังไง เจอกันนะคะคืนนี้ 2 ทุ่มค่ะ ค่ะพี่น้อยบอกว่าเห็นกวางค่ะโอเคค่ะกวางคงมาให้กำลังใจนะคะเอาล่ะ <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ